ครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมา พูดถึงข้อดีนะครับ แล้วก็ข้อเสียหรือว่าข้อบกพร่องของโต๊ะเลื่อย สิบ นิ้ว STANLEY นะครับ รุ่น หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง นะครับผม เอส เอส ที หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง นะครับผมนะครับ อันนี้ผมซื้อมาได้ประมาณ สิบห้า วันนะ สิบห้า สิบหก วันประมาณนี้ครับผมนะครับ หลังจากที่ครั้งแรกเนี่ยเราได้แกะกล่องรีวิวไปแล้วนะครับผม ผมก็ใช้งานจริงแล้วผมก็มาพบในส่วนของที่เป็นข้อบกพร่องนะครับผม แล้วก็ส่วนของข้อดีนะครับผมนะครับ เบื้องต้นที่เราลองเทสไปตอนแรกมันแค่เหมือนกับว่าเห็นครั้งแรกเนี่ยมันก็โอเคนะครับ แต่พอเรามาใช้จริงมันจะเจอปัญหาบางอย่างนะครับผมนะครับ ผมขอพูดถึงในส่วนของข้อดีก่อนนะครับ ข้อดีคือเวลาเราตัดไม้เนี่ย คือถ้าหลังจากที่เราตั้งศูนย์แล้วอ่ะใบเขาค่อนข้างจะนิ่งนะครับ แล้วก็ตัดได้ตรง คือใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับผมนะครับ แล้วก็ตัวของ ระยะตัวเนี้ย ก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงนะครับ ในส่วนของฝั่งนี้นะ เวลาที่เราตั้งครับ เราวัดฝั่งนี้สมมติว่า ยี่สิบ มิลนะครับ เราต้องไปจับฝั่งนู้นด้วย เพราะว่ามันยังมีแบบ เอียงๆนิดนึงนะครับผมนะครับ แล้วก็ตัวสวิตช์โปรเทคอะไรครับทำออกมาได้ดีนะครับ แล้วก็เสียบเครื่องกับเครื่องดูดฝุ่น คือผมใช้เครื่องดูดฝุ่นบอสเนาะ ใช้งานด้วยกันนะครับ ฝุ่นไม่ค่อยมีนะครับ น้อยมาก ไม่ค่อยมีเลยนะครับ ใช้แล้วเพื่อนบ้านไม่บ่นนะครับผมนะครับ ต่อมานะครับก็ ในส่วนของตัวนี้ก็ป้องกันได้ดีนะครับผม ตัวเนี้ยผมชอบนะ ผมไม่เคยถอดเลย เพราะว่าจะถอดต่อเมื่อเราเอาไปใส่ร่องนะครับผมนะครับ ตัวเนี้ยผมชอบเพราะว่ามันโปรเทค ได้ดีแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ดูมั่นคงแข็งแรงนะครับผมนะครับ ต่อมานะครับผมจะมาพูดถึงข้อบกพร่องหรือว่าข้อเสียครับ อันดับแรกเลยนะครับรั้ว รั้วตรงนี้ครับ มัน ดู อ่อนแอนิดนึง คือมันคงคงแคงคงแคงอย่างเงี้ยครับ ไม่ไม่ค่อยแน่นนะครับนะครับ แล้วเวลาเลื่อนเนี่ยบางทีไม้มันที่มันผิดเพราะว่าตรงเนี้ยองศามันเพี้ยนนะครับผมนะครับนะครับ อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะครับ ครับ ข้อที่สองนะครับ ก็ ในส่วนของก็คือเจ้ารั้วกั้นครับ มันจะมีบูท รองรางเลื่อนอยู่สองตัวตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ย มันมีรอยร้าวอยู่จากรูน็อตนะครับ วิ่งออกมา ทุกอันเลยนะครับ แล้วปัญหามันเกิดขึ้นยังไงครับ คือตอนแรกอ่ะมันยังไม่เป็นไรใช่ไหมพอ เราใช้ไปใช้มาตรงเนี้ยที่มันร้าวเนี่ยมันก็จะหลุดหรือว่าแตกออกมานะครับผมนะครับ แต่เนี้ยคือผมก็เอ่อแจ้งไปกับทางศูนย์STANLEYนะครับ แต่ว่าทางศูนย์STANLEYเนี่ยคือเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ คือ การเคลมของเขาเนี่ยคือเหมือนกับแอดมินนะครับ เวลาเราพิมพ์ไปเนี่ย ผมก็พิมพ์ไปว่าเหตุการณ์มันเกิดแบบนี้นะ ผมเออผมเพิ่งเอามาใช้นะครับ แล้วผมเปิดพอดีว่าผมจะเก็บเครื่อง เอามาใช้ครั้งที่สองเนี่ย แล้วก็พลิกมาดูแล้วเห็นว่ามันมีรอยร้าวตรงนี้ผมก็ส่งรูปไปเขาดูว่าผมจะขอเคลมได้ไหมสองชิ้นนี้นะครับ ก็พิมพ์ไปละเอียดเลยนะครับ ทางSTANLEYเนี่ย ที่ใน Facebook นะที่ผมทักไปอ่ะเขาก็บอกว่าให้ส่ง โต๊ะเลื่อยนะครับไปเลยไปเคลมซึ่งผมไม่โอเค เพราะว่าอะไรเพราะว่าโต๊ะเลื่อยเนี่ย น้ำหนักเนี่ยยี่สิบกว่าโลได้นะครับผมเพราะว่าตอนที่มาเนี่ยผมยกคนเดียวแทบไม่ไหวครับมันหนักมากนะครับ แล้วจะให้ส่งไปส่งมาเนี่ยค่าส่งเนี่ยต้องมีห้าหกร้อยครับซึ่งมันไม่คุ้มกับการเปลี่ยนไอ้เจ้าพลาสติกสองตัวนี้นะครับผมแล้วก็ คุยไปคุยมาไม่จบในเฟซครับก็ยืนยันว่าจะให้ส่งไปนะครับคือผมเข้าใจนะว่าเป็นขั้นตอนของบริษัทนะครับนะครับแต่อยากให้เอ่อฟังเหตุผลลูกค้านิดนึงนะครับผมแล้วก็ต่อมาผมก็โทรไปที่บริษัทของ STANLEY นะครับผมโทรไปก็ ทาง STANLEY เขาต่อไป หาสายช่างให้ผมนะครับซึ่งมีช่างพี่ช่างเนี่ยที่เขาคุยกับผมเนี่ย ชื่อช่างยศนะครับผมดีมากนะครับผมคนนี้คือผมอธิบายแล้วก็เล่าให้แกฟังรอบเดียวนะครับ แกเข้าใจเลยแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะทำเรื่องเคลมให้นะครับ แล้วก็ให้ผม add ไลน์ของ STANLEY เข้าไปผมก็ add ไปนะครับผมก็พิมพ์ไปเหมือนเดิมนะครับแล้วผลปรากฏว่า คือพนักงานคนที่ตอบไลน์เนี่ยตอบ ลักษณะเดียวกับใน Facebook คือให้ผมยกโต๊ะเลื่อยเนี่ยไปผมก็ไม่โอเคครับผมก็ต้องโทรไปหาช่างอีกทีนึงนะครับเพราะว่าช่างเนี่ยช่างที่รับเรื่อง บอกว่าเดี๋ยวจะรับเรื่องกับน้องแอดมินให้ให้เราไปแจ้งเรื่องกับน้องแอดมินแล้วให้น้องแอดมินเนี่ยส่งเรื่องไปให้ช่างอีกทีนะครับเดี๋ยวเขาจะทำเรื่องเปลี่ยนให้นะครับ ทีนี้ก็ไม่รู้เรื่องสองสามทีจนผมต้องโทรไปหาช่างนะครับจนจนเหมือนกับว่าเขาไปคุยกันยังไงไม่รู้แล้วเหมือนน้องแอดมินเขารู้แล้วว่าผมติดต่อช่างเขาก็เลย บอกว่าเดี๋ยวเขาเปิด job เปลี่ยนให้ job เคลมให้นะครับผมก็โอเคนะครับเพราะว่าผมมองว่าคือ บริการอ่ะมันน่าจะ การพิมพ์การอะไรเนี่ยมันควรที่จะฟังลูกค้าหรือว่าอ่านนิดนึงนะครับแล้วก็เอาไป ปรึกษากับช่างที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่ามีความรู้ในส่วนของโต๊ะเลื่อยนิดนึงคือมันไม่ใช่สว่านนะครับถ้าเป็นสว่านเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย ถ้าทางบริษัทพูดว่าว่าให้แพ็คส่งไปเปลี่ยนไปเคลมผมแพ็คเลยนะครับเพราะว่าอันมันเล็กนิดเดียวกล่องมันเล็กนิดเดียวนะครับแต่โต๊ะเลื่อยเนี่ยมันไม่ใช่ครับมันเป็น เครื่องมือหรือว่าโต๊ะที่ใหญ่แล้วก็หนักนะครับยี่สิบกว่าโลครับผม ผมส่งไปส่งกลับผมไม่ไหวกับค่าส่งแล้วไม่โอเคนะครับอันนี้คือเป็นประสบการณ์ตรงของผมเองที่ผมเจอนะผมก็มาเล่าให้ฟังนะครับซึ่งซึ่งขอเปรียบเทียบนิดนึงว่ามันต่างกับบอสมากนะครับซึ่งบอสเนี่ยผมผมก่อนหน้านี้ผมซื้อเครื่องดูดฝุ่นกับบอสไว้นะครับแล้วก็บังเอิญเอามาใช้แล้วไอ้ตัวหัวที่ดูดนะครับ มันแตกมันมันหักนะพอมันหักทีเนี้ย ผมก็ส่งรูปเนี้ยไปให้บอสดูนะครับบริษัทบอสก็ บอกว่าถามว่าแค่ซื้อมาจากร้านตัวแทนไหมบอกผมบอกใช่ครับซื้อมาจากร้านตัวแทนนะครับเท่านั้นเองครับ เขาก็พิมพ์มาบอกว่า เดี๋ยวทางบริษัทจะส่งชิ้นใหม่ไปให้นะครับผมซึ่งอันนี้เป็นความประทับใจของผมเองนะครับผมนะครับคือตอนแรกผมก็ดูอยู่นะว่าจะซื้อตัวเลื่อยของบอสหรือว่าคือเลือกอยู่เหมือนกันครับว่าจะซื้อของบอสหรือว่าจะซื้อของ STANLEY ดีแต่ของผมเนี่ยคือผมอ่านสเปคของ STANLEY แล้วก็ดู รูปร่างหรือว่าขนาดความยาวของโต๊ะเนี่ยคืออันนี้ผมชอบมากกว่าของบอสผมก็เลยซื้อตัวนี้นะครับแล้วผมก็มองว่า แบรนด์ของ STANLEY เนี่ยคือมันมันเป็นแบรนด์ที่เป็นบริษัทใหญ่ครับมีความน่าเชื่อถือนะครับผมก็เลยซื้อตัวนี้มานะครับนะครับแต่หลังจากที่ผมมาเจอปัญหาแล้วก็เอ่อเจอ เขาเรียกอะไรเหมือนกับ after service อ่ะที่เป็นแบบนี้คือผมไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะครับผมก็อยากให้ปรับปรุงในส่วนของตรงนี้นิดนึงนะครับจะดีมากเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมเอ่อผลิตสองชิ้นนี้ออกมาขายด้วยนะครับเป็นอะไหล่เลยนะครับเหมือนกับไอตัวเฟืองข้างในครับที่ชอบมีปัญหาบ่อยๆผมว่าสองตัวเนี้ยก็อาจจะยอดขายดีไม่แพ้กันนะครับผมนะครับก็ยังไงก็ฝากไว้สักนิดนึงนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ใช้โต๊ะเลื่อยรุ่นเดียวกับผมอยู่นะครับก็ลองดูชิ้นส่วนตรงนี้นะครับว่า มันมีการแตกแบบผมไหมนะครับ คือไม่ได้แตกนะมันร้าวก่อนนะเนี่ยมันร้าวแบบนี้ครับแบบของผมเนี่ย เดี๋ยวผมลองพลิกให้ดูเนี่ยมันจะร้าวมันจะมีรอยร้าวอยู่นะครับตามหัวน็อตแบบเนี้ย นะครับ มันจะมีรอยร้าวอยู่ นะครับ แล้วเวลาเราใช้งานสักพักนึงเดี๋ยวมันก็จะหลุดออกมานะครับมันมันเป็นรอยแตกนั่นเองนะครับก็ลองดูนะครับว่าเจอปัญหาเดียวกับผมไหมถ้าเจอปัญหาก็ลองเอ่อติดต่อไปทำเรื่องเคลมดูนะครับผมนะครับ ครับก็อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ตรงของผมที่ผมได้ใช้งานเจ้าโต๊ะเลื่อย STANLEY ตัวนี้นะครับรุ่น SST หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง นะครับทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียที่ผมเจอนะครับผมข้อเสียก็คือมีแค่ตรงนี้แหละนะครับที่มันที่มันร้าวนะครับสองชิ้นนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ อ่อนแอมัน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 คอนแคนได้นิดนึงนะครับมันก็มีแค่นี้เองนอกนั้นการใช้งานอะไรก็ถือว่าโอเคนะครับผมก็แล้วก็อย่างหนึ่งผมอยากให้ทาง ทางบริษัทเนี่ยปรับปรุงเรื่อง การบริการลูกค้านิดนึงนะครับคือบางอย่างอยากให้มองว่าอยากให้ฟังลูกค้านิดนึงนะครับแล้วอยากให้มองในสิ่งที่ลูกค้าเห็นนะครับไม่ใช่ว่ามีอะไรอาจจะให้ยกทั้งตัวไปเลยอย่างเงี้ยคือมองหน่อยว่าสินค้าที่ลูกค้าซื้อไปเนี่ยมันคืออะไรแล้วก็ ขนาดมันใหญ่ไหมนะครับถ้ามันเป็นชิ้นเล็กๆเนี้ยมันก็โอเคไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับแต่เนี้ยคือมันโต๊ะมันตัวใหญ่นะครับแล้วก็ราคาไม่ได้ถูกๆห้าหกพันนะครับนะครับก็ยังไงก็ลองดูนะครับเผื่อว่าพี่ๆท่านไหนมาเจอเหมือนผมเนี่ยก็ลองติดต่อไปไปไปเคลมกับที่บริษัทดูกันได้นะครับถ้ายังมีประกันอยู่นะนะครับแต่ของผมเนี่ยผมซื้อมายังไม่ถึงเดือนเลยประมาณสิบหกวันเองนะครับผมก็ทำเรื่องไปแล้วก็ได้เจอปัญหาต่างๆก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะครับผมยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับพี่ๆที่กำลังใช้โต๊ะเลื่อยตัวนี้อยู่นะครับเหมือนของผมเนี่ยนะครับก็ลองดูเป็น guideline ได้นะครับผมนะครับยังไงก็ขอขอบคุณ ช่างที่ ดูแลผมด้วยนะครับผมช่างช่างยศนะครับที่ดูแลในเรื่องเคลมของผมครั้งนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับไม่งั้นผมคงไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงฝากไว้เท่านี้นะครับนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ